สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal ของเรานะคะ คลิปคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายพยากรณ์นะคะ ดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ คลิปคลิปของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ ถ้างั้นก็มาเริ่มคำทำนายพยากรณ์กันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ อืม บางทีนะคะ คุณอาจจะรอจังหวะรอโอกาสนะคะ จากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เข้ามาติดต่อหาคุณนะคะ คนโสด คุณอาจจะยัง เอ่อ มีการรอคอยการติดต่อนะคะ กับคนรักเก่า คนคุยเก่านะคะ คนความสัมพันธ์เก่าๆ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะรอการติดต่อมาของคนที่คุณแบบเล็ง คนที่คุณมองไว้นะคะ คนที่คุณชอบไว้นะคะ ได้ ได้แต่รอคอยค่อนข้างรอคอยนะคะ แต่ในเดือนเดือนนี้นะ มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรอคอย คนที่คุณเล็งไว้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาติดต่อ อาจจะมีขั้นเข้ามากดถูกใจ กดไลค์ เอ่อ กด Subscribe นะคะ เหมือนที่คุณกด เอ่อ Subscribe ช่อง MuMinimal ไว้ อันนี้ขอโทษนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่ามันมีการได้แต่แอบส่อง แอบดู แอบมองอย่างห่างๆนะคะ แต่มันมีการจุดเริ่มต้นดีๆนะคะ ที่คุณจะ คุณและเขาจะมีการที่จะได้เจอกัน มีความสนอกสนใจกันนะคะ มีการได้แบบ เอ๊ะ เจอหน้าพบปะ หรือว่าพูดคุยให้มันได้มากกว่าจากการแอบส่องแอบมอง เป็นได้พูดคุยได้ติดต่อได้สื่อสารกันนั่นเองนะคะ สำหรับคนโสด คนโสดชาวราศีธนูนะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่า คนโสดชาวราศีธนูเนี่ย คุณจะทำยังไงกับความรักคะ คนโสดบางคนนะคะ คุณก็ยังจะนิ่งๆแหละนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนที่จะมีใครเข้ามาในตอนนี้นะ ถามว่ามีคนเข้ามาสนใจคุณนะ แต่คุณก็ เออ เราก็สนใจแหละ แต่ ก็ยังไม่ได้ไปโฟกัส กับจุดๆนั้นสักเท่าไหร่ เนาะ เออ คุณอาจจะยังมองในเรื่องของความสัมพันธ์ว่ามันยังจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังอยู่นิ่งๆ ยังไม่ได้พัฒนาไปอย่างจริงจัง ยังไม่พัฒนาไปอย่างมากอย่างที่เป้าหมายคุณตั้งไว้ แต่ถามว่าคุณมีการ in love มีการเล็ง มีการมอง มีอาจจะมีการแบบมีสนใจคนคนหนึ่งอยู่ แล้วอาจจะใช้แผนการว่า เอ๊ะ แอบไปเดินผ่านเขาบ่อยๆซิ ให้เขาเจอเราบ้างซิ เอ่อ อาจจะแบบมีการเดินผ่านเดินชนไปทำนู่นทำนี่ให้เขาเห็นวบๆแวมๆอะค่ะ มีการใช้ เอ่อ เสน่ห์เล่ห์กลนิดๆหน่อยๆให้คนคนนั้นน่ะเข้ามาสนใจคุณ หรือแม้กระทั่งมีคนเข้ามาทำแบบนั้นกับคุณก็เป็นไปได้นะ ไพ่มัน vice versa มันสลับกันก็ได้ แล้วบางทีน่ะด้วยโชคชะตาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอาจจะเห็นหรือว่ามีการบางคนโสดบางคนมีการไปขอนะคะ มันอาจจะโดนบันดาลนะคะให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้ปิ๊งปังกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีธนูคนโสดนะ ทีนี้มาดูหน่อยว่าเขาคนนั้นนะคะที่ชาวราศีธนูเนี่ยสนใจเนี่ยเขาจะทำยังไงกับคุณคะอ๋อ เขาก็มีความ เอ๊ะ สนใจ ฉงนใจกับคุณอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่เขาจะได้เข้ามาทำความรู้จักนะคะ เข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะ ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย The Star เอาเป็นว่าเขาอะหรือคุณนะคะ อาจจะไปเตะตาเขาคนนั้นก็ได้นะคะ มันมีความสนใจ มันมีความ เอ๊ะ เออ ผู้หญิงคนนี้ก็น่ารักดีนะ ผู้ชายคนนี้ก็เออดูดีนะ ทำไมเราไม่เคยเห็นเนี่ย ที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาได้ ได้พูดได้คุยนะคะ อาจจะมีแม่สื่อแม่ชัก หรือมีคนเข้ามาแนะนำให้ เอ่อ ให้คุณรู้จักกัน เอาเป็นว่าช่วงเดือนตุลามันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง shiny สำหรับคนโสด พอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณอยากจะเจอใครหรืออยากจะมีการได้คุยกับคนอื่นบ้าง ในคนที่คุณสนใจ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ที่ ที่คุณจะ เอ่อ เข้าไปเริ่มต้นเพิ่ม อ่า ความสัมพันธ์ ทำให้คัน ทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันนะคะ คนโสดนะ ชาวราศีธนู ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกันหน่อยจ้าออกมาบอกว่าไงบ้างคะอืม เนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูนะ เริ่มที่จะ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ มี เอ่อ ความ เขาเรียกว่าอะไร มีแรงดึงดูดเข้ามาหากันและกันมากขึ้นนะคะ คนโสดชาวราศีธนู ถ้าสมมติคุณอยู่โสดๆนะ แล้ว เอ่อ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ต้องเปิดรับก็ได้ ถ้าเรายังไม่พร้อมนะ แต่ถ้ามีคนเข้ามาสนใจแล้วคุณก็ เออ ก็โอเคนะ เขาก็โอเค ดู ดูเข้าท่าดูโอเคดูคุยกับเราไปได้รู้เรื่องดูดีอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดีได้แต่ก็อาจจะต้อง เอ่อสแกนอาจจะต้องดูอาจจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์นี้ ไปอย่างระมัดระวังด้วยพยายามนึกถึงแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะดูแลตัวเองเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเอ่อ support แล้วก็คิดแง่เขาเรียกว่าพยายามเอาความคิดแบบ เอ่อบวกๆให้กับ ชีวิตคุณเยอะๆนะคะแล้วมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดให้กับ คนคนหนึ่งเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีธนู มาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะของชาวราศีธนูมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ควีนถือถ้วยนะ สามดาบ The Magician หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจมีเรื่องทำให้ไม่ผิดหวังนะคะในเดือนเดือนนี้เนี่ยโบมองว่ามันจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์มันมีความคืบหน้านะคะมีการได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในอีกระดับหนึ่งนะคะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างมีความพร้อมในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเอาเป็นว่าคุณจะมีการได้ไปทำนู่นทำนี่ คือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการดีเลย์มีการไม่ตรงกับสิ่งที่นัด ไม่ตรงกับที่เป้าหมาย หรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นในอีก step หนึ่ง ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ตรง ตรงกับแผนกับแผนที่คุณว่าตั้งไว้อะค่ะ มันเลยขึ้นสามดาบ แต่ในเดือนนี้โบมองว่ามันจะมีการได้ขยับขยายได้พูดคุยได้เอ่อทำนู่นทำนี่ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ มีความสัมพันธ์มีการเริ่มต้นการก่อตัวในเรื่องของความทรงจำมีประสบการณ์ความรู้สึกดีๆให้กันมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทีนี้มาดูหน่อยว่าชาวราศีธนูคะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในเดือนนี้บ้างนะ บางคนนะคะก็เก็บตัวเงียบอยู่มานาน นะคะ แล้วก็มีความเครียดนะคะ มีการ คาดหวังแหละเนาะ มันมีการคาดหวังให้กับความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันโอเคขึ้น หรือว่าอยากจะคาดหวังให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง step step ดีขึ้น เช่น คุณอาจจะยังหวังให้เขามาแคร์คุณ มายคุณ หรือว่า support คุณมากขึ้นให้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ชาวราศีธนูคุณอาจจะ เอ่อ มีการโฮ ไม่เชิงว่าโฮนะคะ แต่อาจจะมีการเงียบ เงียบหายนะคะ เงียบหายให้เป็นกลยุทธ์อีกฝ่ายหนึ่งให้เขา เอ๊ะ เออ ฉันเงียบหายไปทำไม เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีการแบบ เอ่อ แกล้งๆทำให้ความสัมพันธ์มีแรงกดดันมากขึ้น เพื่อจะดูกิริยา ดู feedback ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะรับรู้ถึง feedback นี้นะคะ ว่า เออ คุณน่ะแอบหายไปนะ คุณน่ะแอบเงียบไปนะ ทีนี้มาดูกันว่าอีกฝ่ายเนี่ยค่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณคะ เขาก็สังเกตการณ์ค่ะ แล้วก็มีการวางแผนนะคะ ที่จะติดต่อกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะรอจังหวะและระยะเวลานิดหนึ่ง มันอาจจะเดินไปอย่างช้ามากๆนะคะ ว่าเขาจะติดต่อกลับมาช้ามากๆทีเดียว เขาอาจจะได้แค่มองได้แต่ดูได้แต่วางแผนว่าเดี๋ยวจะติดต่อมาหาคุณแหละนะคะ แต่ยัง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะแบบ เอ๊ะ ดูเชิงคุณไปก่อนนะคะ อาจจะรอระยะเวลา แต่ถามว่าเขาดูเขาส่องคุณไหม เขาก็ดูเขาก็ส่องคุณอยู่นั่นแหละค่ะ ว่าเออเขาก็รู้นะคะว่าคุณเงียบไป แต่เขาแค่ อืม ขอดูเชิงก่อนนะ ว่าเราอะจะเข้าไปหาคุณยังไง จะไปทำยังไงให้ชาวราศีธนูหายโกรธ หายงอน หายเคืองนะคะ ที่จนให้เขากับให้คุณได้กลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิม แต่อาจจะเดินๆไปอย่างช้าแบบช้ามากๆนิดนึงนะคะ คุณอาจจะต้องให้ระยะเวลาเขานิดนึงนะคะ ทีนี้เขาจะเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่นะ โบขอดูหน่อย เข้านะ เข้าแน่นะคะ เขาอาจจะเข้ามาจนแบบ อืม เครียดมากๆแล้ว ไม่โอเคแล้ว มันน่าจะ อื้อหือ หายไปนานมากเลยนะ แบบคุณไม่ได้ติดต่อเขา ไม่ได้ทักไปหาเขาก่อน อะไรอย่างเงี้ย มีการแบบ อืม ตอบช้าตอบอะไรอย่างเงี้ย จนเขารู้สึกกดดันมากๆ เครียดมากๆนะคะ แล้วเขาถึงจะเริ่มติดต่อมาหาคุณนะคะ ชาวราศีธนู คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทีนี้ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไงบ้าง ออกมาสองใบเลย เนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่โบเชื่อว่าถ้าคนคนนั้นนะคะ เขามีความสนใจ มีความรักเราจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้คุณเงียบหายไป หรือต่อให้เขาเงียบหายไปนะคะ มันก็ยังจะวนกลับมาเหมือนเดิม ความสัมพันธ์มันก็ยังจะตัดกันไม่ขาดนะคะ Twin Flame กับ Soulmate ออกมานี่ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ในเดือนนี้การที่คุณมีการใช้ทริคในการเงียบหายไปจากเขาเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้ดีขึ้นนะคะ มีความมีการได้พูดคุยในเรื่องของสถานะที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถือว่าเดือน เอาเป็นว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้อง อย่าไปบีบคั้นเขามากเกินไปนะคะ อาจจะต้องใช้ เอ่อ ลูกเล่นตุกติกนิดๆหน่อยๆให้ดึงดูดความสนใจให้เขากลับมาโฟกัสที่คุณมากขึ้น แต่ว่าถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ค่ะ มาต่อกันที่ความรักของคนมีคู่ชาวราศีธนูค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ คนมีคู่ในเดือนนี้เนี่ย เอ่อ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคะ มี แอเรีย ให้กันนะคะ หลังจากที่มีการแบบ เออ ไม่ได้เจอกันแยกย้ายไปทำหน้าที่ของกันและกันนะ แต่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกัน เจอนู่น ทำนู่นทำนี่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ การมีคนอื่นนะคะ เข้ามาให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ ของคนมีคู่นะคะ เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการที่เขาแอบไปทำอะไรกับเพื่อน โดยที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่โอเคอะค่ะ แต่เขาแอบไป แอบไปทำนะคะ ทำให้คุณรู้สึก ไม่โอเค ไม่พอใจนะ แต่ว่าคุณก็ได้แต่แอบส่อง แอบมองอะค่ะ แอบคุมเกม มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องมานั่งทะเลาะอะไรกันมากมายนะคะ แต่เขามีเกณฑ์ที่จะแบบแอบไปทำอะไรลับหลังคนที่ ไปทำกับเพื่อนแล้วแบบมันเป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณแบบคุยกันแล้วว่าไม่อยากให้ทำ แต่ทำยังทำอยู่อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณก็ไปรับรู้ในเรื่องเรื่องนั้นด้วยนะคะ แต่คุณไม่ได้ action ไม่ได้ active อะไรนะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีธนูนะคะ นี่โบดูหน่อยค่ะ ว่าแล้วคุณจะทำยังไงคะ ถ้าคุณไปรับรู้เรื่องเรื่องนั้นแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะปล่อยไปนะคะ ไม่ได้สนใจมากมาย ก็อาจจะ เอ๊ะ อนุโลมได้นั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คุณไม่โอเค ไม่พอใจนะคะ แล้วก็อาจจะ เอ่อ เปลี่ยนไป เฉไฉนะคะ ไปเรื่องอื่นทำอย่างอื่นแทนนะคะ แต่คุณก็จะประคับประคองนะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่พอใจบ้าง แต่คุณก็จะประคับประคองและบาลันซ์ เอ่อ ความรักของกันและกันให้ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณอ่ะมีการเตือนเขา มีการบอกเขานะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ว่าเขาอาจจะโอเค ยอมรับผิดนะคะ แล้วก็มาขอโทษชาวราศีธนูนะคะว่า เอ๊ะ เราขอโทษนะ วันหลังเราจะไม่แอบไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันหลังเราจะไม่แอบไป เอ่อ เอาตังค์ไปซื้อนู่นซื้อนี่ที่คุณไม่ชอบอีกแล้วนะคะ ตรงเนี้ยแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะให้อภัยแหละเนาะ แล้วก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ นี่คือสิ่งที่คุณจะทำนะคะ คนมีคู่ชาวราศีธนู ทีนี้ดูหน่อยค่ะ คุณและเขากับความสัมพันธ์นี้จะ เป็นยังไงบ้างนะ เนาะก็หลังจากที่มีการพูดคุยมีความปรับความเข้าใจกันนะคะก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะมีการเขาเรียกว่าเอ่อไปเริ่มต้นทำนู่นทำนี่หากิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่โอเคสิ่งนั้นออกไปนะชาวราศีธนู เนี่ยเนาะมันมีการที่ อ่าให้อภัย ซึ่งกันและกันแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของปัญหาแล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเดือนนี้ของคนมีคู่ชาวราศีธนูโบมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่มากทีนี้เดี๋ยวโบขอดูหน่อยว่าเขาคนนั้นนะคะแอบไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจคะเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เขาอาจจะอยากแค่แบบ เออ มีเวลา ทำนู่นทำนี่กับเพื่อนบ้างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาก็ยังโฟกัสที่คุณ ยังมองว่าคุณเป็นคนสำคัญนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นไปเกี่ยวกับการทำงาน ทำสิ่งที่เขาสนใจ แต่มันอาจจะไม่ ไม่ได้ถูกใจคุณนักเท่าไหร่นะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำนั่นแหละ เขาก็อาจจะจะขออยากจะอธิบายว่า เออ ขอโทษที่อาจจะแอบทำโดยที่ไม่ได้บอก แอบตัดสินใจโดยที่ไม่ได้บอก แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำ มันเป็นสิ่งที่เขา เอ่อ สนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะทำ แล้วก็อยากจะมีอยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ เขาอยากจะให้คุณเข้าใจและรับรู้มันนะคะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ จะออกมาบอกว่าอะไรบ้างคะ อืม follow your heart Your ex อ่า เอาเป็นว่า สำหรับคนมีคู่นะคะ ถ้าเขาแอบไปทำอะไรที่คุณไม่พอใจนะ ก็อย่าไปน้อยใจ อย่าไป เอ่อ คิดผิดหวังอะไรมากนะคะ ให้ เอ่อ ทำทุกอย่างด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในใจคุณเสมอนะคะ เขาอาจจะมีอารมณ์รู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างนะคะในเดือนนี้ แต่อยากจะให้ปล่อยวางนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยมีความปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ ใช้หัวใจในการตัดสินใจ แล้วก็ใช้ในความรู้สึกนะคะ บวกกับเหตุและผลเข้ามาประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อที่จะได้ลดในเรื่องของ เอ่อ การมีปัญหาของกันทั้งคู่มากขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์นะคะสำหรับชาวราศีธนู ถ้าไงก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Channel MuMinimal ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ